ทำอะไรของมึงเนี่ย
เล่นกีตาร์ให้มึงฟังไงเผื่อมึงจะอารมณ์ดีขึ้นอ่ะ
แล้วไปเอามาจากไหนเนี่ย ทำไมก็ไม่รู้เลยว่าบ้านมึงมีกีตาร์ด้วย
ห้องนอนเม่นอ่ะเม่นมันเก็บไว้
เอามานี่ ขอดูหน่อยดิ เนี่ยกระแสมันเก่าสนิมขึ้นหมดแล้วเนี่ย เสียงมันเลยเพี้ยน
ดูโปรจังอ่ะ
ก็นี่มันงานกูอะมึงคิดว่าเงินที่กูใช้อะกูขอพ่อ
<laughs> เห็นไหม กูไม่เห็นรู้อะไรเกี่ยวกับตัวมึงเลย
มึงอยากรู้จักกูใช่ป่ะล่ะ
อยากดิ
ได้ เอ้าตามมาดิ อยากรู้จักกูไม่ใช่เหรอกูกุญแจมอไซค์มาด้วย มา ตามมาตามมา เฮ้ย อย่าซนดิ มึงรู้ไหมว่ากูห่วงที่นี่มากเลยนะ ไม่เคยมีใครได้เข้ามาเลย
งั้นแบบนี้กูก็เป็นคนแรกที่ได้เข้ามาที่นี่ดิ แล้วตกลงมึงทำงานอะไรเนี่ย
กูเป็น music producer อะ ทำพวกเพลงประกอบหนังแล้วก็โฆษณาอะไรเงี้ย แล้วก็เพลงที่เขาเปิดในผับกันอะ
อืมแล้วทำไมถึงทำงานเนี่ย
เหมือนมันได้สื่อสารกับคนอื่นดีอะ โดยที่ กูไม่ต้องเอาตัวเองออกไปอะ กูชอบไปแอบนั่งฟังเวลาที่ รู้ว่างานตัวเองจะถูกเปิดที่ไหน การที่ได้เห็นคนยิ้มเพราะงานของเรา แต่แค่ทำเพลงตามอะ มันเหมือนมีคน ฟังสิ่งที่เราอยากจะพูดอะ ทำให้กูรู้สึกว่า โลกนี้มันเหงาน้อยลงอะ เจ็บไหมเนี่ย
แค่เป่าก็หายแล้ว ลองเป่าดูดิ ตรงนี้ เปิดเพลงมึงให้กูฟังสักเพลงดิ เพลงอะไรก็ได้ที่เป็นมึง กูอยากเข้าใจมึง
ถ้าฉันรักใครสักคนมากมาย ผิดหวังฉันคงจะต้องเสียใจ ไม่ใครก็แค่เหงาอย่าเสี่ยงไปรักให้วุ่นวาย เรื่องที่ฉันกลัวเริ่มจะจางหายเมื่อเธอเข้ามาทำให้ฉันได้คิดใหม่เสี่ยงดูสักครั้งและสัญญาได้ไหม อย่าทำให้ฉันผิดหวัง การมีใครให้รักมันดีอย่างนี้เพิ่งรู้เมื่อเจอกับเธอคนนี้แม้จะต้องเสี่ยงก็จะลองเสี่ยงแค่เพียงเธอ เดินไปกับฉันการมีเธอเพิ่งรู้ว่าดีอย่างนี้ตอนนี้มันดีกว่าตอนนั้นฉันจะเสี่ยงเพียงได้รักสักครั้ง เพราะเธอสำคัญมากพอ
เพราะมากเลย ขอบคุณนะ ขอบคุณที่ยอมให้กูรู้จักมึงนะ
กูต่างหาก ต้องขอบคุณมึงอะมิน แล้วนี่ พวงกุญแจอะ ยังอยู่ไหม
กูชอบมึงนะคิว
กูก็ชอบมึงเหมือนกัน
ไม่ใช่ความลับอีกต่อไป มันใช่ความรักฉันแน่ใจ เปลี่ยนคนไม่รู้จักเป็นคนที่รู้ใจรักพาฉันให้มาพบเธอ Yeah. ก่อนจะมีเธอรู้สึกยังไง ลืมไปหมดแล้วว่าอยู่ยังไง อย่าหายไปนะเธอฉันอยู่ไม่ไหว
เดี๋ยวก่อนมิน
อะไร
มีแผลเต็มตัวเลยเนี่ย ช่างมันอะไรวะ
โอ๊ย คิว
กูบอกแล้วไงมันยังไม่ได้
โอ้คิว
เดี๋ยวกูเปิดเพลงให้ฟัง ใส่เสื้อผ้าก่อน
โอเค
You and me in the night, I ain't feeling alright. Now I got you and
ใส่เสร็จแล้ว
so call me out.
ขอดูว่ามึงจะเปิดอะไรอะ
Together we can go crazy. You and me
แต่นี่อีกเพลงหนึ่งของกู
feeling alright. Now I got you and
เด็กชายฮาริสเกิดวันอาทิตย์ 2545นี่มึงเป็นน้องกูอีกเหรอวะ น้องคิว
มีเจ้าของนะเราอะ ไปไหนไม่ได้แล้วนะ
หลังจากนี้เนี่ยสถานการณ์จะยิ่งอันตรายมากยิ่งขึ้น
เข้ามาหลบในนี้ก่อนนะ
ฉันจะฆ่าให้หมดทุกคน
อยากจะให้คิวไปอยู่แวนคูเวอร์สักพัก
กูจะปกป้องมึงเอง
ถ้ากูเสียใครไปอีกอะ กูไม่เหลือใครแล้วนะมิน
ถ้าฉันรักใครสักคนมากมาย ผิดหวังก็คงจะต้องเสียใจ ไม่มีใครก็แค่เหงาอย่าเสี่ยงไปรักให้วุ่นวายเรื่องที่ฉันกลัวเริ่มจะจางหายเมื่อเธอเข้ามาทำให้ฉันต้องคิดใหม่เธอเสี่ยงดูสักครั้งเธอสัญญาได้ไหม อย่าทำให้ฉันผิดหวัง การมีใครคนหนึ่งให้ได้คิดถึงมันดีสักแค่ไหนรู้ไหมทุกเช้าที่ฉันลืมตาขึ้นมามันเริ่มมีความหมายโลกที่ไม่ว่างเปล่าที่มันสวยกว่าเก่าเพิ่งรู้ความรักเปลี่ยนแปลงอะไรได้มากมาย เรื่องที่ฉันกลัวเริ่มจะจางหายเมื่อเธอเข้ามาทำให้ฉันต้องคิดใหม่เธอเสี่ยงดูสักครั้งเธอสัญญาได้ไหม อย่าทำให้ฉันผิดหวัง การมีใครให้รักมันดีอย่างนี้เพิ่งรู้เมื่อเจอกับเธอคนนี้แม้จะต้องเสี่ยงก็จะลองเสี่ยงแค่เพียงเธอ เดินไปกับฉันการมีเธอเพิ่งรู้ว่าดีอย่างนี้ตอนนี้มันดีกว่าตอนนั้นฉันจะเสี่ยงเพียงได้รักสักครั้ง เพราะเธอสำคัญมากพอ การมีเธอเพิ่งรู้ว่าดีอย่างนี้ตอนนี้มันดีกว่าตอนนั้นฉันจะเสี่ยงเพียงได้รักสักครั้ง เพราะเธอสำคัญมากพอ